สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเออยากจะมาพูดถึงเรื่องของความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเรามีวิธีจัดการกับไอ้ความรู้สึกแบบ uncertain เนี่ยค่ะ ความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนเนี่ยยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความไม่แน่นอนเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกๆอย่างในชีวิตแล้วค่ะ ไม่เฉพาะกับความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูเอพูดให้ฟังวันนี้เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลายๆด้านของชีวิตได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากความสัมพันธ์ แต่วันนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่าเราอยู่ใน Club Gig เนาะเราก็จะมาพูดเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลัก ในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นโอ้โหที่สุดของที่สุดของความไม่แน่นอนเลย จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่เคยรู้หรอกนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมคะ เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ สองสาม เดือนจากนี้จะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ เมื่อเราเริ่มคบกันใหม่ๆเนาะเราก็จะกังวลใจใช่ไหมคะจริงๆแล้วจะบอกว่าความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนเลย ไม่มีอะไรที่มันสามารถทำนายได้เลยเนี่ยมันทำให้เกิดความกังวลใจได้ แล้วก็คิดไปล่วงหน้าเลยเอ้ยมันจะเกิดอันนี้มันจะเกิดไหมเนี่ยแล้วบางครั้งเนี่ยมันทำให้เรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะเคยมีบาดแผลทางใจในอดีตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยทำให้เรากังวลว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไม่ work เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบที่เราเคยมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเลือกที่จะชิ่งก่อนเลย ก็คือฉันก็ไม่อยากอยู่แบบไม่ยังยังไม่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันปกป้องตัวเองดีกว่าฉันแบบออกจากความสัมพันธ์นี้เลยหรือเกาะไปก่อนเลยก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะที่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเอ๋ก็เลยอยากจะมาชวนพวกเรานะคะสำรวจตัวเองนะคะว่าเอ้ยถ้าเกิดเรารู้สึกถึงความไม่แน่นอนอะในความสัมพันธ์นี้ค่ะเรามีวิธีการจัดการนะคะมีวิธีการดีลกับมันยังไงได้บ้างอย่างแรกเลยนะคะก็คือเราต้องสังเกตตัวเองก่อนนะว่าเอ้ยเรากำลังกังวลใจหรือเปล่านะคะเรากำลังคิดเยอะหรือเปล่ากับความที่รู้สึกว่ามันบางทีบางสิ่งบางอย่างมันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะความรู้สึกของเขาความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยค่ะบางสิ่งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้เลยนะคะสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในวันนี้นะคะวันนี้ค่ะก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดักตัวเองดักความคิดตัวเองให้ทันนะคะสำรวจตัวเองว่าเรากำลังมีความคิดอย่างนี้อยู่หรือเปล่าเรากำลังรู้สึกแบบรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกกังวลใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย awareness ต้องมาก่อนนะคะก็คือการรู้นะคะรู้เท่าทันตัวเองการ aware กับสิ่งที่เกิดขึ้นความคิดความรู้สึกกับตัวเองอันนั้นอย่างแรกอย่างที่สองนะคะเราอาจจะต้องมีคำพูดที่เราบอกกับตัวเองในเรื่องของความไม่แน่นอนในชีวิตเนาะอาจจะมีความคำพูดที่อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะคือให้ให้ได้เรียนรู้ให้ได้สัมผัสให้ได้ให้ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อยๆเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติของมันเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรารู้สึกถึงความไม่แน่นอนเนาะเรามักจะมีเขาเรียกไงแบบถูกดึงให้อยากที่จะควบคุมอันนี้เป็นธรรมชาติเลยกับหลายๆคนเลยนะคะเวลาเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างไม่แน่นอนอ่ะมันก็คือเหนือการควบคุมของเราอ่ะมันก็จะยิ่งดึงให้เราอยากจะควบคุมมันมากขึ้นแต่ในความสัมพันธ์แล้วอ่ะยิ่งควบคุมอะค่ะบางทีมันก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะไอ้ความรู้สึกหรือว่าการเติบโตของความสัมพันธ์เนี่ยเวลาเรายิ่งพยายามควบคุมมันมากเท่าไหร่อ่ะมันก็ทำให้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยอนุญาตให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนอะแทนที่จะพยายามควบคุมทุกอย่างทุกมิติของความสัมพันธ์นั้นนะคะตระหนักรู้ว่าเฮ้ยความไม่แน่นอนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในในหลายๆด้านของชีวิตเลยในจริงๆเกือบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็พยายามมีวิธีการจัดการกับความวิตกกังวลของตัวเองอาทิตย์มาพูดถึง วิธีการจัดการกับความวิตกกังวลบ้างจริงๆเนี่ยครูเอ๋จะนำเสนอสองวิธีในวันนี้นะคะซึ่งครูเอ๋ก็อาจจะเคยพูดไปแล้วเนาะในหลายๆคลิปเลยนะคะอย่างแรกเลยคือการหายใจการหายใจเนี่ยช่วยบรรเทาได้นะคะจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยไอ้พวกความกังวลพวกนี้มันไม่ได้หายไปทั้งหมดหรอกแต่ว่ามันช่วยบรรเทาได้การหายใจเนี่ยเวลาเรากังวลใจเรารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราหายใจที่หน้าอกนะคะปกติเราก็หายใจที่หน้าอกอยู่แล้วเนาะแล้วยิ่งกังวลยิ่งอะไรพวกนี้ค่ะการหายใจมันจะยิ่งถี่ขึ้นที่หน้าอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหายใจเพื่อการผ่อนคลายเนี่ยมันต้องหายใจให้ถึงท้องนะคะอย่าลืมนะก็คือหายใจเข้าให้ถึงท้องนะคะหายใจเข้าทางจมูกออกทางปากหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบการหายใจช่วยได้นะคะช่วยเรื่องของการบรรเทาความวิตกกังวลลงมานะคะช่วยให้เรารู้สึกสงบขึ้นนิ่งขึ้นนะคะรู้สึกเราสามารถจัดการกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตเราได้ดีขึ้นแล้วก็มีสติมากขึ้นได้ด้วยนะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะฝึกหายใจนะคะครูเอ๋แนะนำไว้เลยเนาะว่าอยากให้เราฝึกเป็นกิจลักษณะเลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำสักห้าครั้งหกครั้งจนแล้วแต่นะคะว่าเราจะเพิ่มขึ้นไปเป็นกี่ครั้งเนาะก่อนนอนก็ทำอีกรอบนึงนะคะทำเช้าเย็นเนี่ยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะคะเป็นทักษะเนาะถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยค่ะก็เหมือนทักษะทั่วไปอ่ะถ้าเราไม่ฝึกเป็นประจำเนี่ยโอกาสที่เราจะนำมาใช้ได้เนี่ยมันก็น้อยแล้วเวลาเรากังวลมากๆเนี่ยเราไม่ทันนะคะว่าเราต้องหายใจแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆก่อนการหายใจนะคะก็จะเป็นหนึ่งใน top top เลยนะของครูเอ๋นะให้ครูเอ๋ list วิธีในการจัดการกับความวิตกกังวลเนี่ยค่ะการหายใจเนี่ยจะเป็น top top เลยที่ครูเอ๋มักจะแนะนำนะคะแล้วก็ใช้กับตัวเองด้วยเนาะอันที่สองนะคะที่ช่วยได้นะคะในภาวะแบบที่เรากังวลมากๆเลยก็คือเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองหากิจกรรมอื่นๆทำจะไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบอาจจะไปวาดรูปนะคะไปเดินเล่นนะคะไปหาเพื่อนนะคะไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ค่ะหากิจกรรมอื่นๆทำเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองออกมาจากสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่นะคะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะครูเอ๋ก็เอาสองอย่างนะคะมาฝากพวกเรานะคะในเรื่องของการหายใจนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดการกับความกังวลโดยการเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปถูที่สิ่งอื่นก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีการจัดการเป็นการชั่วคราวนะคะแต่มันช่วยให้เราบรรเทานะคะความวิตกกังวลเนี่ยในเวลานั้นลงมาได้แต่ในลองรันเนี่ยค่ะในระยะยาวเนอะก็อยากจะให้เราเนี่ยค่ะตระหนักรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความคิดด้วยนะคะแล้วก็พยายามอย่าไหลไปกับความคิดนั้นนะคะอนุญาตให้กับความสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่อยๆเติบโตตระหนักรู้ว่าความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับหลายๆสิ่งในชีวิตของเรานะคะอนุญาตให้มันเกิดขึ้นนะคะค่อยๆอย่างธรรมชาตินะคะแล้วก็จัดการกับความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นนะคะเวลาเรามีความคิดพวกนี้เข้ามาวันนี้ค่ะครูเอ๋ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วไว้เจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ